พระเอกชื่อดังล่าสุดน้ำหนักลดผอมลงจนหน้าเปลี่ยนค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มหล่ออย่างอ้นณศรัณย์ซึ่งตอนนี้ก็ลุยงานเบื้องหลังนางแทนเป็นหนึ่งทีมบริหารซีรีส์วายแอบจองรักค่ะ ที่สำคัญตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วด้วยนะคะ หมดสัญญากับช่อง 7 ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ สาเหตุแล้วนั้นที่ไม่มีการต่อสัญญาก็เพราะว่าเจ้าตัวบอกอยากจะทำอะไรที่ใหม่ๆล่าสุดทางด้านของหนุ่มอ้นเองก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ค่ะว่า เจ้าตัวบอกว่าที่จากถามว่าตัวผมเองไปทำอะไรมา คือผมก็แค่ผอมลงครับ แล้วก็อยากกลับมาดูเหมือนคนอายุน้อยๆลงบ้าง ถามว่าทำตรงไหนเพิ่มไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ จริงๆแล้วผมแค่ผอมลง แต่ว่ามีแผนอยู่ อุบไว้ก่อนว่าจะอยากทำอะไรครับ ผมเคยปรึกษากับผู้จัดการส่วนตัวแล้ว แต่เราก็ยังมีความกลัวอยู่ว่าถ้าทำแล้วมันจะดีหรือไม่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกการเปลี่ยนโงเ่เฮงต่างๆ สิ่งที่เรากลัวตอนนี้คือถ้าทำแล้วดีก็มันจะดีเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาอัปเดต ยังไงก็คงต้องรอเจ้าตัวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ